อาจารย์คะต้องเข้ามากราบไหว้ พระประธานที่ตั้งอยู่คู่กับโบสถ์เก่าหลังนี้กันก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ภายในนี้ก็จะมีเหมือนเป็นตำนานบอกเล่าให้เราได้รู้ถึงประวัติ
ครับ ฮะ
ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นตำนาน
ฮะ เป็นตำนานครับ
พระนางกาไวค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเข้ามาอยู่ภายในบริเวณวัดของวัดทองทั่วค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ค่ะ และมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ แต่ว่าความสำคัญของวัดแห่งนี้กับคนจังหวัดจันทบุรีจะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันในรายการค่ะเป็นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์องอาจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูตามหาอยู่เลยว่ามาที่วัดทองทั่วเนี่ยถ้าอยากจะรู้ถึงความเป็นมาของวัดทองทั่วเนี่ยจะต้องคุยกับใคร เจอแล้วค่ะอาจารย์องอาจนะคะ เป็นประธานชมรมนักประวัติศาสตร์จังหวัดจันทบุรีอาจารย์ยืนดูอะไรอยู่อะคะ
ครับ ดูสิงห์ครับนี่ฮะสิงห์เนี่ยเป็นสิงห์ที่เก่าแก่
อ๋อเดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆเลยค่ะท่านอาจารย์เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่า
มากทีเดียวนะครับ ครับครับ เก่าแก่มากนะฮะ
ค่ะ
ตั้งมาสมัยเมืองพะเนียดนะ
สิงห์
เขาเรียกว่าเมืองพะเนียดเมืองโบราณเนี่ยนะ
อ๋อ
มาสมัยนั้น
ค่ะ
นะเขาก็เคลื่อนย้ายไปไว้ตรงนี้เป็นสิ่งที่ ยังไม่ทำไม่สำเร็จ
ค่ะ
ก็เกินฮะ
อ๋อกระโกนแบบนี้นะคะยังไม่ขึ้นรูปหน้าตาให้สำเร็จเลย
นะฮะยังไม่สำเร็จ ฮะ ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ก็มาตั้งอยู่กันที่วัดทองทั่ว
ครับ
นี่ก็คือเหมือนกับเป็นหินที่เก่าแก่เหมือนกันเนาะ
เก่าแก่ฮะ
ที่กำลังจะแกะสลักเป็นรูปสิงห์
ฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วมีจุดไหนที่น่าสนใจที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นประวัติศาสตร์
ที่นี่ก็มีโบสถ์เก่าครับโบสถ์หลังนี้โบสถ์เก่านะฮะ
อ๋อนี่ก็เป็นโบสถ์เก่า
ฮะแต่สร้าง ก่อนปีพ.ศ. 2318 แต่ว่าทรงเดิมนั้นจริงๆผมไม่ทราบน่าจะเป็นไม้หรือไงผมก็ไม่ทราบนะแต่แล้วก็มาบูรณะกันหลายทอดหลายต่อจนกระทั่งมาเป็นรูปแบบนี้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะครับ แต่ก็สังเกตได้ว่าที่นี่เก่าแก่แล้วก็มีการฝังพัดเมื่อปีพ.ศ.
ค่ะ
2318 สังเกตดูครับมีเสมาอยู่สองชั้น นะครับ นี่ก็คือเรื่องของความเก่าแก่นะฮะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีพระประธานที่อยู่ในอุโบสถนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องพร้อมกันแหละครับแล้วก็มีการ ฝังลูกนิมิตก็ได้มีการปลุกเสก
ค่ะ อืม
นะ
นั่นก็เป็นประวัติความเป็นมาของโบสถ์เก่าหลังนี้
ครับ
ท่านอาจารย์คะวัดทองทั่วเนี่ยนะคะขอทราบนิดนึงก่อนว่ามีเป็นวัดเก่าแก่เป็นวัดประวัติศาสตร์เป็นแบบไหนยังไงอะคะ
วัดเนี่ยนะฮะความเป็นมา เรื่องของการตั้งวัด วัดเนี่ยตั้งมาปีพ.ศ. 2310 เป็นปีที่สมเด็จพระเจ้าตากมารวบรวมไพร่พลเมืองจันทบุรีครับนะฮะณสมัยนั้นเนี่ย
ค่ะ
ที่วัดทองทั่วของเราเนี่ยมีส่วนหนึ่งซึ่ง ประชากรเนี่ยไปร่วมกู้ชาติกับพระเจ้าตาก แน่ชัดเพราะว่าความเจริญในสมัยนั้นเกิดขึ้นแล้ว นะครับมีชุมชนแล้ว
อืม
นี่คือหลักฐานเป็นอย่างนั้นครับ ต่อมาก็คือวัดเนี่ยมีความเจริญ รุ่งเรืองรวดเร็ว ได้สร้างพระอุโบสถตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีพระประธานซึ่งอยู่ในอุโบสถนะฮะในครั้งนั้น
ค่ะ อืมค่ะ
มีการฝังลูกนิมิต นะครับเมื่อปีพ.ศ.
ค่ะ
2318 จะสังเกตว่ามีเสมาสองชั้นเห็นไหม
อืม อ๋อ
นะเมื่อปี 2318 เนี่ยเขาได้ตั้งเสมานี่เป็นหลักฐาน
เสมาสองชั้นตั้งคู่แบบนี้เลย
ครับ
นะคะ
นะมีมาอย่างนี้เลย
โอ
ไม่มีจังหวัดจันทบุรีไม่มีวัดใดที่มีเสมาสองชั้น
้ ก็คือรอบโบสถ์นี่เลยนะคะท่านอาจารย์
รอบโบสถ์ครับนะฮะนี่คือหลักฐานนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็พระประธานเชิญครับ
ค่ะ อาจารย์คะต้องเข้ามากราบไหว้พระประธานที่ตั้งอยู่คู่กับโบสถ์เก่าหลังนี้กันก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ให้ท่านอาจารย์องค์อาจช่วยเล่าพระประธานที่ตั้งอยู่ภายในโบสถ์เก่าหลังนี้ค่ะ
ครับ ก็พระประธาน องค์นี้นะครับตั้งคู่มากับ การที่สร้างวัดตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็มีฝังพัดเมื่อปีพ.ศ.
อืม
2318 นะฮะพระประธานพระ โมคคัลลาสารีบุตรพร้อมกัน
อืม
จะสังเกตเห็นว่า พระโมคคัลลาสารีบุตรจะเห็นไหมท่านทรงประทับนั่ง ทั่วไปแล้วจะเห็นยืนนะ
ค่ะ อันนี้ประทับนั่งนะคะ
ครับ ก็แปลกอยู่นะครับ
ค่ะ
เก่าแก่ที่สุดที่ผมสืบพบในจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ค่ะ ภายในโบสถ์
ปัจจุบันนี้ก็ จะเรียกกันว่าหลวงพ่อทองนะฮะ
หลวงพ่อทอง
ภาษาชาวบ้านนะ
ค่ะ
ก็จะเรียกว่าหลวงพ่อทองนะคือทองทั่วแหละครับ
ค่ะ ก็เรียกชื่อตามวัดทองทั่วก็เป็นหลวงพ่อทองนะคะที่ชาวบ้านเดี๋ยวนี้ให้ความสำคัญแล้วก็เคารพ
ครับ ฮะ ครับ
ศรัทธานะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นโบสถ์หลังเก่าประติมากรรมโบราณเลย
ครับอันนี้นี่คือกระเบื้องอ่ะกระเบื้องอ่ะเขาสมัยโบราณเขาจะมุงอย่างนี้เมื่อปีต่อมาเขาจะเป็นกระเบื้องว่าว
ค่ะ อ๋อ
นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็นของโบราณอีกเมื่อกรมศิลป์ขึ้นทะเบียนแล้วกรมศิลปากรก็เลยอนุรักษ์ครับ
ค่ะ อืม ค่ะนี่ก็เป็น
สมัยผมบวช ยังใช้กระเบื้องว่าว
กระเบื้องมุงหลังคาเป็นกระเบื้องว่าวโบราณอ๋อ
ครับครับ
จะอยู่คู่โบสถ์คู่วัดกันมานมนานเลยนะคะ
ครับ ก็นี่ไม่ต่ำกว่า150 ปีแล้วโบสถ์หลังนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
คือมีมาก่อนตั้งแต่ พระประธานก็คือ200 กว่าปีแต่ว่าทรงเดิมอ่ะผมก็ไม่ทราบว่าจะเป็นไม้หรือเปล่าแต่นี่ก็เสาเนี่ยเขาก็สืบพบว่าเป็น200 กว่าปี นะครับ
อืมค่ะ
ก็คงจะรูปแบบนี้
ถ้ามาวัดทองทั่วแล้วเราจะต้องเหมือนกับว่าต้องเห็นให้ได้ค่ะอาจารย์อย่างตั้งเป็นสง่าอย่างที่เจี๊ยบเห็นตรงนี้อันนี้คือเป็นเจดีย์
ครับ
นะคะ
ครับ
เจดีย์นี้ก็มีประวัติยังไงบ้างคะท่านอาจารย์
เจดีย์เนี่ยมีอายุมากกว่า100 ปีนะ
อืม
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าปีกำหนดการสร้างเมื่อไหร่นะฮะแต่คาดว่า
ค่ะ
น่าจะถึง150 ปีขึ้น นะครับ
อ๋อ
ก็มีประวัติก็คือคุณพ่อผมเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
ที่ตาขาวเป็นผู้สร้าง
อ๋อประวัติความเป็นมาจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ฮะ
ค่ะ ก็เป็นเจดีย์ที่ตั้งอยู่เวลาเข้ามาในวัดทองทั่วก็จะเห็นเลย
ฮะ
นะคะ
ครับ
เป็นองค์เจดีย์
ครับ
อันนี้ก็คือมีการดูแลโดยภายในวัดดูแลอยู่แล้ว
ฮะ ฮะแล้วก็รูปแบบเดียวกันเนี่ยก็มีองค์อยู่ทางด้านทิศเหนือหน้าโบสถ์ด้วยนะฮะ
อ๋อลักษณะเดียวกัน
ก็ คุณพ่อเล่าให้ฟังไว้อย่างนั้นเพราะคุณพ่อเคยเป็นไวยาวัจกรที่นี่
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
นั่นก็เป็นประวัติศาสตร์เรื่องราวที่เล่าต่อๆกันมานะคะ
ครับ
โดยวัดในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีก็จะมีหลากหลายวัดแบบที่มีประวัติศาสตร์แบบนี้ โดยเฉพาะวัดที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นที่ศึกษาเรียนรู้ได้นะคะท่านอาจารย์เรื่องประวัติศาสตร์ที่สำคัญ
ครับ
นอกจากนี้ที่นี่บอกว่ายังมีสิ่งที่เก่าแก่อีก แต่เก็บไว้อีกด้านหนึ่ง
ฮะบนพิพิธภัณฑ์บนนู้นครับ
คือ อ๋อเดี๋ยวจะเข้า
ถ้าเชิญได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์กันนะคะ ว่ามีของเก่าของดีอะไรให้เราได้ชมบ้างเชิญอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับ
ด้านในนี้นะคะท่านอาจารย์องอาจที่เป็นที่ตั้งของพระพิพิธภัณฑ์โบราณสถานเมืองพะเนียด
ครับ
ที่พามาคือตรงนี้เองเนาะอยู่ภายในวัดทองทั่วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะก็คือสังเกตได้ว่าก็จะมีชื่อบอกนะคะว่าเมืองพะเนียดด้านในมีอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ครับเมืองพะเยาคือเมืองโบราณที่เขากล่าวขานกันมานะครับ
ค่ะ ในพิพิธภัณฑ์ของวัดทองทั่วนะคะที่พาคุณผู้ชมมายืนอยู่บริเวณนี้มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวอาจารย์องอาจจะพาเรานำชมนะมีเยอะมากมายเลยทีเดียวของที่แบบเป็นเกี่ยวกับเมืองพะเนียดทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้คือในพิพิธภัณฑ์นี้ก็จะมี
ครับครับ ฮะ
ด้านนี้เลย
ฮะทับปรางฮะนี่ถาราใบวัดนะฮะซึ่งเป็นหลักฐานนะครับนะฮะ
เก่าแก่มากเลยนะคะอาจารย์
เก่าแก่มากครับคู่กับเมืองพะเนียดมา
โอ้
1,400 ปีโดยประมาณนะฮะ
ค่ะ ถ้ารายละเอียดคุณผู้ชมถ้ามาที่วัดทองทั่วก็มาชมได้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ถัดไปค่ะเป็นทับหลังอีกค่ะ
ครับ ครับเนี่ย เป็นนี้ก็เป็น แบบทับหลังเหมือนกันนะศิลปะแบบไทย พาจเมนนะฮะ
โอ้
ซึ่งมีอายุ 1,400 ปี
ค่ะ
นะครับนะ
หลากหลายแบบของที่มาของทับหลัง
ครับ อันนี้เป็นเทวรูปฮะ
ค่ะ
ครับซึ่งก็มีมาสมัยนั้นเหมือนกันนะครับ
นั่นก็เป็นเทวรูปอีกรูปทรงหนึ่งนะคะ
ฮะ ครับ
อันนี้เหมือนเป็นเหมือนเครื่องบดยาเนาะ
เครื่องบดยาใช่ไหม อันนู้นศิวลิงใช่ไหมนะเป็นแท่นที่วางนะฮะ
อ๋อ
ก็มีแท่นนะฮะเป็น คือเป็น พราหมณ์หรือฮินดูเขาเคารพนับถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอันนี้ก็พิฆเนศ
อืม ค่ะ
ลักษณะคือโกนนะ เหมือนกับโกนคือยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะฮะ
เป็นภาพสลักนะคะ
ลัทธิพราหมณ์เนี่ย เขาเคารพนับถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขา
เป็นแท่นหินสลัก
นะครับ เป็นอันนี้เป็นภาพหลักฐานนั่นอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ซึ่งบ่งบอกถึงสร้างเมื่อไหร่อะไรอะไรเป็นภาษาสันสกฤต
ก็เหมือนกันเนาะ
เหมือนกันฮะเหมือนกันนะฮะ
ถัดมาเป็นเรื่องราวเลยในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมนะสิ่งที่ได้มาหลายพันปีมากเลยนะคะท่านอาจารย์
ครับ ครับครับ
จากเมืองพะเนียดค่ะเป็นโบราณสถานที่สามารถที่จะหาเจอในยุคสมัยนี้ก็มาให้ชมกัน
ครับ ซึ่งนั้นจะมีพระถ้วยโถโอทาอะไรพวกนั้นเนี่ยอายุเป็นพันๆปีทั้งเลยนะฮะนะฮะซึ่งมันอยู่ที่นี่รวมไว้นะ
ค่ะก็มีหลากหลายของเก่า
ฮะ
เก็บมารวบรวมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ได้เหมือนกันนะท่านอาจารย์
ครับจริงๆแล้วเนี่ยมาอยู่ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นแหล่งบ่งบอกถึงสถานที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สมัยโบราณเขาใช้กันอยู่
ค่ะ
นะอันนี้คือรูปศิวลึง
ศิวลึง
ฮะ เห็นไหมเห็นไหม
คนสมัยใหม่ก็จะไม่รู้จักนะศิวลึงหน้าตาแบบไหนอย่างไรก็จะมาเห็นที่นี่นะคะ
นะศิวลิงนะเป็นที่เขาจะมาตั้งสถานโยนีนี่เขาจะเป็นที่ตั้ง
อ๋อ เป็นมีหลักอยู่นะคะ
เป็นหลักอยู่
แล้วก็จะมีเครื่องปั้นดินเผาด้วยนะท่านอาจารย์
ครับนะ
ที่แบบสามารถที่จะเอาไม้เห็นได้
นี่เครื่องปั้นดินเผามาบ่งชี้ถึงของโบราณนะ
เอ๊ะนี่อันนี้อะไรคะท่านอาจารย์สีเขียว
อันนี้เป็น สำริดเป็นกองฮะเป็นกองมโหระทึกอะไรเนี่ยนะ
อ๋อ
โบราณฮะเป็นสำริดเห็นรูปแบบนะ
ค่ะ จ้ะ
เก็บได้เขาก็มาไว้ในตู้อย่างเงี้ย ประวัติศาสตร์ที่เรายังหาชมได้อยู่นะที่วัดทองทั่วนะ
ก็จัดเก็บมาเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ในตู้แบบนี้จะได้เห็นว่านี่ก็เป็น
ฮะ
ชิ้นส่วนของเครื่องปั้นดินเผาเนื้อดิน ขุดพบเจอที่ไหนก็จะมาตั้งไว้ตรงนี้
ที่ไหนฮะเขาก็บ่งชี้มานะฮะ
ค่ะ ภายในนี้ก็จะมีเหมือนเป็นตำนานบอกเล่าให้เราได้รู้ถึงประวัติต่างๆอันนี้ก็จะเป็นตำนาน
ครับ ฮะ ไปตำนานครับ
พระนางกาไวค่ะ
ฮะ
เป็นตำนานพื้นบ้านนะคุณผู้ชมก็สามารถมาดูรายละเอียดกันได้นะคะ ที่นี่ก็จะมีติดตั้งเกี่ยวกับ
ก็ที่ค้นพบแล้วก็มีการบอกเล่ากันว่าพระนางกาไวเป็นพระสนม
เรื่องราวไว้
ในสมัยที่สำเร็จราชการอยู่นะฮะในช่วงนั้นเกิดมีศึกสงคราม
ค่ะ
นะฮะ มีเกิดศึกสงครามขึ้นมาแล้วเนี่ยทางนี้พระนางกาไวเนี่ยก็อยู่ด้านเป็นทางนี้อยู่นะครับช่วงนั้น เอาทองมาวาง ที่วัดทองทั่วนี้
อืม
ในตระกูลของผมเนี่ยเก็บทองเก่าได้ นะครับนะฮะมีทองเก่าได้ด้วยนะก็ถือนั่นชื่อว่าเอาทองมาหวานเนี่ยเขาเลยตั้งชื่อว่าวัดทองทั่ว
อืม อืมเป็นที่มาของชื่อทอง
ที่นี้มานะเพราะแม่ยากไวตำนานนี้แหละเอาทองมาหวานมาทิ้งไว้เพื่อเป็นกลลวงข้าศึก
มีทั่ว ค่ะ
ว่ามาถึงเนี่ยนะเพราะว่าตอนนี้กำลังน้อยกว่า พวกข้าศึกมาเห็นค้นหาเอาทองเก็บทองเก็บทองไม่มีกำลังใจในการรบ
อืม
แต่ตีกันรบกันเหมือนกันนะฮะรุ่นจะเล่นทองแล้วก็ไป
ค่ะ ก็น่าจะเป็นตำนานพื้นบ้านประวัติศาสตร์
กองทัพจะไปทางด้านทิศตะวันตกนะไปทับแตกอยู่ทางเกาะตะแบกกันนี้
อ๋อค่ะ
นะ นี่คือจากการบอกเล่าแล้วก็ ที่มีหลักฐานอย่างนั้น
ค่ะ ก็เป็นประวัติศาสตร์ของบริเวณภายในหรือทั่วบริเวณของวัดทองทั่วนะคะแต่ว่าในพิพิธภัณฑ์นี้ก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ
ฮะ อันนี้นี่มีพระนารายณ์พระนารายณ์ถือกรเนี่ยนะฮะเป็นสำริดนะนี่เป็นพันปีมาแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ที่พระนารายณ์เนี่ยนะครับ หลักฐานเนี่ยนะครับทำให้ พระนารายณ์เนี่ยเราพบอีกอยู่ที่น้ำตกคลองนารายณ์ นะมีอีกคนเจออีกวัดบาปก็มี พระอุมาเทวีอะไรเนี่ยนะฮะคู่กันเนี่ยนะฮะสี่กรเหมือนกันอยู่ที่วัดบาป
อืมอ๋อ
ชื่อคลองนารายณ์นี่มาจากบทบาทนี้เมื่อก่อนทีเดียวเนี่ยตำบลนี้คือตำบลสบาบ
มาจาก ค่ะ ค่ะ ก็ตั้งชื่อ
มาเปลี่ยนเป็นตำบลคลองนารายณ์
ตามพระนารายณ์ก็เป็นคลองนารายณ์ของที่นี่
จากการที่เราพบพระ นารายณ์ ครับ
นะคะที่นี่ก็เลยกลายเป็นตำบลคลองนารายณ์
ครับ
ค่ะ
ที่มา
ที่มานะคะนี่ก็เป็นประวัติศาสตร์ของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะที่วัดทองทั่วที่ทางด้านของท่านอาจารย์องอาจเนี่ยเล่าเรื่องราวให้เราได้รับทราบเยาวชน ยุคหลังๆนี่น่าจะมาเรียนรู้กันได้ที่นี่นะคะ
ครับครับ
เพราะว่ามีหลากหลายเลยให้เราได้ดู ด้านนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนอีกนะคะ ของเศียรรูป
ที่ค้นพบอยู่นะฮะ
ส่วนใหญ่นี่จะเป็นลักษณะของหินทรายนะท่านอาจารย์
หินทราย ครับครับ ก็เป็นส่วนประกอบของเทวรูปนะฮะ
ค่ะ เขาบอกว่าอายุราวๆนี่ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 18 นะคะจะเป็น
ก็ฮะพ. ศ. 2400โดยประมาณ
อ๋อ
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีในนี้ ด้านนี้คืออะไรคะท่านอาจารย์เนี่ย
หนังสือโบราณครับพาหนังสือแบบโบราณนะฮะก็มีอยู่ฮะ
ตั้งเหมือนหนังสือ มีรูปภาพด้วย โอ้
นี่คือหนังสือพระธรรม นะที่เวลาไปสวดงานศพ นี่หีบนะฮะ
นี่เป็นภาษาอะไรคะอาจารย์
ภาษาไทยโบราณ
อ๋
นะฮะหรือหีบพระมาลัยเนี่ย
อเป็นหีบเก็บรักษาคัมภีร์
นะฮะ สืออันนี้จะอยู่ในตู้นี้เวลามีงานศพก็จะเปิดออกมาแล้วก็เอามาอ่านนะมาตรวจ
ธรรม ค่ะ
นี่คือตู้พระธรรมแบบเก่า ครับ
มีลวดลายต่างๆสมัยก่อนเหมือนเป็นหีบทองเลยนะอาจารย์เมื่อก่อน
ฮะ
ก็เป็นหีบเก็บรักษาเอกสารนะคะในปัจจุบันนี้แหละค่ะ อันนี้ก็เก่ามากเลยตู้
นี่ตู้นี่ก็ตู้เรียกตู้พระไตรปิฎกนะ ตู้พระไตรปิฎกฮะเนี่ย
ค่ะ
เก็บหนังสือเก็บเอกสารเนี่ยอยู่ในนี้
โอ้ย แข็งยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ
หนังสือเก่าๆนะฮะ ฮะ นี่ก็มีช่องให้เปิด ฮะ
เป็นตู้ลายรดน้ำลักษณะเก่าแก่มาก
ครับ
ก็ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมทุกอย่างจากเมืองพะเนียดอะค่ะ
ครับ
มาไว้ที่นี่ที่วัดทองทั่ว
ไว้ที่นี่ ครับ
ก็คือมาที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้เห็นทุกอย่างทุกเรื่องราวทั้งตำนานพื้นบ้าน
ฮะ ม
แล้วก็ตำนานประวัติศาสตร์
ีเยอะแยะเลยครับมีเยอะแยะเลยฮะ
มีด้านไหนอีกคะ
เนี่ย แม้กระทั่งนี่เครื่องบดยาก็เก่าๆเนี่ยเขาก็ ชาวบ้านมาถวายไงก็ไม่รู้นะฮะ
อ๋อนี่เป็นเครื่องบดยา
ก็เมื่อก่อนนี้ผมไม่เห็นนะ นี่ก็หีบเพลงอย่างนี้เป็นหีบเสียงก็เรียกใช่ไหมไขลาน
อันนี้ถ้วยชาม
ฮะ
สมัยก่อน
นี่ตาช่างโบราณ
โอ้
เนี่ย เราจะมี ของดีให้เห็นนะฮะ
ตาช่างสมัยก่อนเขาเรียก ตาเติง สมัยก่อนคำแบบนี้อาจารย์
ก็มีฮะเอามาช่างทองช่างอะไรอย่างนี้นะเนี่ย
อ๋อ
สมัยโบราณ
ค่ะ
อันนี้ทำมาจากประเทศจีนอันอื่นเมืองไทยเรามีใช้เยอะอันนี้พราหมณ์บินตรง
เครื่องถ้วยชามลายเบญจรงค์ ภาพวาดนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นภาพวาดเมืองพะเนียดที่จำลองไว้อย่างที่ป้ายได้บอกใช่ไหมคะท่านอาจารย์องอาจก็คือได้แสดงถึงบริเวณเหรอคะ
ครับ
ของเมืองพะเนียด
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นแบบพื้นที่โล่งเป็นทุ่ง
เป็นพื้นที่เป็นท้องนาเป็นอะไรที่เขาเขียนไว้นะครับแล้วก็มีปราสาทเห็นไหมฮะก็มีปราสาทที่เขาจำลองนะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะอาจารย์องอาจบุญการีก็นำเราชมทั้งภายในวัดทองทั่วที่เป็นโบสถ์โบราณมีพระประธานหลวงพ่อทองนะคะเข้าไปกราบไหว้สักการะท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่นี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์
ครับ
เนาะท่านอาจารย์องอาจที่เป็นการรวบรวม ศิลปะวัฒนธรรมโบราณของเมืองพะเนียดใช่ไหมคะเก่าแก่มากๆมาอยู่ที่นี่
ครับ
ที่วัดทองทั่วนะคะโดยชื่อพิพิธภัณฑ์ก็จะเป็นสถานที่โบราณเมืองพะเนียด
ครับ
วันนี้ค่ะต้องขอบคุณท่านอาจารย์องอาจมากเลยนะคะเพราะว่าบางท่านหรือแม้กระทั่งเจี๊ยบเองก็อาจจะยังไม่รู้ว่าที่จังหวัดจันทบุรีเองมีของดีอยู่ในพื้นที่นะคะตำบลคลองนารายณ์ที่นี่
ครับครับ
นะคะท่านอาจารย์เป็นนักประวัติศาสตร์นี่คือทุกเรื่องราวนี่สามารถเล่าให้ฟังได้เลย
ก็ทุกเรื่องราวจริงๆก็เรามีหลักฐานนะถึงจะกล้าเล่าตามนั้น
ค่ะ ต้องมีหลักฐานด้วยนะค่ะสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในพื้นที่อาจารย์คิดว่าดีไหมคะสำหรับการที่เราได้มาเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์แบบนี้ค่ะ
นะครับ ดีมากครับเพราะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ น่าศึกษาน่าเรียนรู้แล้วมันก็เป็นการสืบค้นทางประวัติศาสตร์เนี่ยทำให้ รุ่นต่อๆไปเนี่ยได้เล่ากันไปแล้วรุ่นต่อๆไปเนี่ยเขาก็สามารถเอาไปบอกกล่าวกันได้นะมันเป็นหลักฐานครับ
ค่ะ
นะฮะ
ทำให้จังหวัดต่างๆที่มีหลักฐานทางโบราณคดีหรือว่ามีแหล่งประวัติศาสตร์แบบนี้ได้เรียนรู้ให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้นะคะแหล่งประวัติศาสตร์ของชาติไทยเราด้วย
ครับ
นะคะอย่างเช่นที่ได้พาคุณผู้ชมมาที่นี่นะคะท่านอาจารย์ก็พามาชมหลากหลายเลยทีเดียวนะคะเรื่องราวของประวัติศาสตร์วันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์องอาจบุญการีนะคะท่านเป็นประธานชมรมนักประวัติศาสตร์จังหวัดจันทบุรีที่มาพูดคุยกันและมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้เราได้รับทราบนะคะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมแล้วนะคะว่าของดีต่างๆที่ได้นำไปชมมีอะไรบ้างตอนต่อไปของดีบ้านฉันจะนำคุณผู้ชมไปที่ไหนต้องรอติดตามชมกันนะคะสวัสดีค่ะ